ได้แล้วนะคะ ดอกกระดังงา แต่ยังไม่สมบูรณ์อย่างที่บอกว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นจุดนะคะ ที่ว่าจุดไหนที่มันเป็นช่องว่างแบบนี้ ก็อยากให้เพื่อนเว้นไว้นะคะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้มันติดกันซะทุกกลีบนะคะ ช่องไหนที่มันมีความแบบเป็นช่องแบบเนี้ย ก็ให้เว้นเอาไว้ อย่าถักแบบเรียบติดกันไปหมดนะคะ เหมือนตัวเนี้ยโอเค ตัวเนี้ยมีความจำเป็นที่จะต้องเรียบก็เรียบ ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องให้มันมีช่อง ก็ให้เพื่อนๆเว้นช่องไว้นะคะ ส่วนกลีบเลี้ยง พอเราเสร็จงานแล้วเราค่อยมาถักกลีบเลี้ยง เพื่อที่จะมาวางข้างบนอีกทีหนึ่งนะคะ พอเราเห็นภาพแล้วเราถึงจะวางงานกลีบเลี้ยงข้างบนได้อีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดอกกระดังงาของเรา รอเพื่อนๆอยู่นะคะ